ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปสอนศิลปะบายครูเหมียวค่ะ เรามาดูเกี่ยวกับทัศนศิลป์ของไทยในแต่ละยุคสมัยกันนะคะ เรามาดูสมัยก่อนประวัติศาสตร์สมัยก่อนสุโขทัยนะคะ จุดประกายความคิดนะคะ จากภาพนักเรียนทราบไหมคะว่าเป็นศิลปะสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะ ของยุคสมัยใดคะ ลองตอบดูนะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะ เอ่อ เรามาทบทวนนะคะ ยุคก่อนประวัติศาสตร์ของเรานะคะ ก็จะมียุคหินนะคะ หินเก่า หินกลาง หินใหม่นะคะ แล้วก็ศิลปะยุคโลหะก็จะมีสำริด แล้วก็ยุคเหล็กนะคะ ส่วนประวัติศาสตร์นะคะ ส่วนสมัยประวัติศาสตร์ก็จะมียุคก่อนสุโขทัยนะคะ ก็จะมีสุโขทัย ทวารวดี ลพบุรี ล้านนา เชียงแสนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีสุโขทัย อยุธยา แล้วก็รัตนโกสินทร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เรามาดูกันนะคะ อันแรกเลยนะคะ ศิลปะก่อนสมัยสุโขทัยนะคะ ศิลปะทวารวดีนะคะ ก็ศิลปะทวารวดีเนี่ยอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด ถึง สิบหก นะคะ เป็นชุมชนในยุคแรกเริ่มประวัติศาสตร์ไทยนะคะ มีความเจริญแถบกลางลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างนะคะ พบโบราณสถานโบราณวัตถุนะคะในหลายจังหวัดเลยนะคะ เช่นจังหวัดนครปฐม สุพรรณบุรี ราชบุรี เป็นต้นนะคะแล้วก็ทวารวดีเป็นเสียงที่ถ่ายทอดมาจากภาษาจีนนะคะ ว่าโถโลโปตีนะคะ ที่ปรากฏในจดหมายเหตุของนักพรตจีนนะคะ ได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมจากอินเดียโดยตรงนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการแต่งกายนะคะ ศิลปะในสมัยของทวารวดีนะคะ เรามาดูเลยนะคะศิลปะทวารวดีนะคะ สันนิษฐานว่าศูนย์กลางของอาณาจักรนะคะ อยู่ที่จังหวัดนครปฐม เพราะว่าพบโบราณสถานแล้วก็โบราณวัตถุจำนวนมาก นอกจากนี้ก็ยังปรากฏในภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ศิลปะในสมัยนี้สร้างขึ้นเพื่อพระพุทธศาสนานิกายมหายานนะคะ การสร้างพระพุทธรูปในสมัยนี้ระยะแรกเป็นการเลียนแบบศิลปะคุปตะของอินเดียนะคะ ต่อมาก็มีการพัฒนามาเป็นรูปแบบของตนเองนะคะ จนประติมากรรมในสมัยนี้เป็นงานสำริดนะคะ ดินเผาไฟแล้วก็รูปปั้นนะคะหลักฐานทางศิลปะที่พบในสมัยทวารวดีได้แก่งานประติมากรรมพระพุทธรูปประทับนั่งห้อยพระบาทนะคะ แล้วก็ยกพระหัตถ์ขึ้นโดยมาจากโดยมาจากการสลักหินปูนนะคะ มีพระนาสิกไม่โด่ง พระโอษฐ์จะหนานะคะ งานสถาปัตยกรรมจะมีลักษณะสถูปนะคะ ทรงกลมเหมือนมะนาวผ่าซีกนะคะ ซึ่งอยู่บนฐานบัวนะคะ มียอดฉัตรหลายหลายชั้นนะคะ เช่นองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างผลงานนะคะ พระพุทธรูปนะคะ ประทับนั่งห้อยพระบาท แล้วก็ทางด้านขวาก็จะเป็นนะคะ เกี่ยวกับเจดีย์นะคะ ต่อไปงานประติมากรรมนะคะ สมัยทวารวดีมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เอ่อนะคะ เมื่อสักครู่นะคะ งานประติมากรรมสมัยทวาร เอ่อ ทวารวดีนะคะ ก็จะมี เอ่อ เอ่อ เป็นการสร้างนะคะ เอ่อ ในการสร้างสัญลักษณ์แทนนะคะ เอ่อ พระพุทธรูปในสมัยก่อนนะคะ ก็เป็นรูปธรรมจักรกวางหมอบนะคะ ก็แสดงถึง เอ่อ เป็นสัญลักษณ์ทางศาสนานะคะ ต่างๆนะคะ พอระยะหลังก็จะมีการสร้างนะคะ ประติมากรรมนะคะ ในลักษณะ เอ่อ พระพุทธรูปนะคะ ตามอย่างของอินเดียนะคะ ในสมัยคุปตะ เอ่อ เริ่มขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะ ศิลปะสมัยศรีวิชัยนะคะ อยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบสี่ มีความเจริญแถบตอนใต้ของประเทศไทยนะคะ เช่นเมืองนครศรีธรรมราช เมืองไชยานะคะ ไปจนถึงแหลมมาลายู แล้วก็อินโดนีเซียนะคะ เอ่อ เป็นเมืองท่าแล้วก็สถานีพักสินค้าอยู่บนเส้นทางการค้าระหว่างตะวันตกแล้วก็ตะวันออกนะคะ เช่นจีนแล้วก็อินเดียนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการแต่งกายของสมัยศรีวิชัยนะคะ ต่อไปนะคะ มีผู้สันนิษฐานว่าอาณาจักรศรีวิชัยมีอาณาเขตตั้งแต่บริเวณภาคใต้ของไทยไปจนถึงเกาะสุมาตราแล้วก็เกาะชวานะคะ ศิลปะสมัยศรีวิชัยได้แพร่เข้ามาพร้อมกับพระพุทธศาสนานิกายมหายานแล้วก็ศาสนาฮินดูนะคะ จึงมักพบประติมากรรมรูปนะคะ พระโพธิสัตว์เช่นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ซึ่งสลักจากศิลามีลักษณะเฉพาะคือพระโพธิสัตว์จะทรงอาภรณ์แล้วก็เครื่องประดับอย่างกษัตริย์นะคะ ตามความเชื่อของพระพุทธศาสนานิกายมหายานนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีพระพิมพ์นะคะ แล้วก็เป็นเกี่ยวกับคล้ายๆกับเกี่ยวกับศาสนาพราหมณ์นะคะ มีอยู่ในสมัยศรีวิชัยด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ งานประติมากรรมก็จะเป็นพระพุทธรูปปางนั่งสมาธินะคะ หรือนะคะ ปางมารวิชัย ถือว่าเป็นศิลปะชั้นเยี่ยมในสมัยศรีวิชัยเลย มีการผสมผสานเครื่องอาภรณ์กับรูปทรงในท่าตริพังนะคะ ให้เข้ากันได้นะคะ อย่างงดงามพบที่อำเภอไชยานะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ แล้วก็งานสถาปัตยกรรมก็จะเป็นรูปแบบสถูปมีลวดลายปั้น หรือใช้หินแกะสลักเช่นพระบรมธาตุไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี สถูปวัดมหาธาตุ จังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วก็สถูปวัดเจดีย์เจ็ดแถว อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยนะคะ ต่อไปนะคะ ศิลปะลพบุรีนะคะ อันนี้ก็เป็นมีลักษณะคล้ายศิลปะขอมนะคะ เผ่าพันธุ์ผสมระหว่างเขมรและก็มอญนะคะ หรือว่าอินเดียใต้ โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองลพบุรีนะคะ ได้รับอิทธิพลทางศาสนาแล้วก็ศิลปกรรมจากอินเดียนะคะ มีทั้งศาสนาพราหมณ์แล้วก็พุทธศาสนาตามที่กษัตริย์นับถือ กษัตริย์ตามความเชื่อของขอมนะคะ คือสมมุติเทพ โดยมีการสร้างเทวสถานใหญ่โต สร้าง แข็งแรงคงทนถาวรตามอำนาจของกษัตริย์นะคะงานประติมากรรมศิลปะในสมัยนี้ก็จะมีการสร้างพุทธรูปพระโพธิสัตว์ตลอดจนรูปเคารพในลัทธิพราหมณ์นะคะพระพุทธรูปสมัยลพบุรีส่วนใหญ่จะมีลักษณะเปลือยท่อนบนนะคะพระพักตร์นะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมีฝีมือการแกะสลักลวดลายของช่างขอมมีความสวยงามมากนะคะ ส่วนสถาปัตยกรรมนะคะยุคนี้ก็มีการสร้างพระปรางเป็นเทวสถานโดยวัสดุในการก่อสร้างก็มีความแข็งแรงทนทานเช่นศิลาแลงหินทรายหินปูนก็จะมีการสลักลวดลายประดับลงบนหินได้แก่พระปรางสามยอดจังหวัดลพบุรีแล้วก็ปราสาทหินพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างผลงานของศิลปะลพบุรีนะคะ ต่อไปสถาปัตยกรรมลพบุรีนะคะก็มีความสำคัญมากนะคะก็คือปราสาทหินพิมายส่วนใหญ่เป็นปราสาทหินศิลาหรือปราสาทอิฐที่สร้างไว้เป็นพุทธสถานนะคะหรือเทวาลัยมีสระน้ำอยู่ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกของศาสนสถานด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะสถาปัตยกรรมสมัยลพบุรีนะคะเรามาดูนะคะปราสาทหินพนมรุ้งนะคะเป็นปราสาทหินที่สำคัญสมัยลพบุรีที่มีทับหลังเป็นโบราณวัตถุที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของไทยนะคะก็ตอนนั้นก็ถูกโจรกรรมไปเมื่อราวปีพศสองพันห้าร้อยสามนะคะในช่วงสงครามเวียดนามและถูกนำกลับมาจัดแสดงที่สถาบันศิลปะชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกาแต่ในที่สุดนะคะชาวไทยได้ทับหลังคืนมานะคะทันวันเปิดพิธี พิธีเปิดอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งในพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะคะตอนนี้ก็มีความสวยงามงดงามและก็เก่าแก่มากนะคะ ต่อไปเป็นศิลปะสมัยเชียงแสนล้านนานะคะก็อยู่ในช่วงศตวรรษที่พุทธศตวรรษที่ สิบแปดถึงยี่สิบสาม นะคะศิลปะล้านนาหรือศิลปะเชียงแสนมีความเจริญแถบทางภาคเหนือนะคะพญามังรายสร้างเมืองเชียงใหม่ขึ้นนะคะก็เป็นราชธานีที่ สิ้นสุดเมื่ออยู่ใต้อำนาจของพม่าและได้รับการฟื้นฟูในสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีศิลปกรรมเกือบทั้งหมดสร้างขึ้นในพุทธศาสนานับเป็นยุคของศิลปะไทยอย่างแท้จริงโดยมีการเริ่มนับถือศาสนาลัทธิลังกาวงศ์นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างการแต่งกายของผู้คนในสมัยเชียงแสนล้านนานะคะ เรามาดูนะคะก็อาณาจักรล้านนาก็เป็นอาณาจักรที่ที่มีศูนย์กลางอยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทยโดยพบศาสนสถานและโบราณวัตถุมากมายนะคะที่จังหวัดเชียงรายแล้วก็เชียงใหม่นะคะก็และศิลปะนี้ได้รับอิทธิพลนะคะจากพุทธศาสนานิกายนะคะเถรวาทประติมากรรมที่ปรากฏได้แก่พระพุทธรูปและลายลวดลายประดับโบราณสถานนะคะพระพุทธรูปสมัยล้านนาในช่วงแรกก็จะมีลักษณะพระกายอวบอูมพระพักตร์อิ่มนะคะเรามาดูงานประติมากรรมนะคะงานประติมากรรมสมัยนี้ก็มีความงดงามมากนะคะเช่นงานประติมากรรมปูนปั้นนะคะแบบนูนสูงนะคะเป็นภาพเทพนมแล้วก็งานประติมากรรมรูปแบบลอยตัวนะคะรูปสิงห์นะคะหรือว่า หัวพญานาคนะคะอยู่ที่เชิงบันไดวัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่นะคะในส่วนของพุทธศาสตร์พระพุทธรูปส่วนใหญ่นะคะจะสร้างด้วยสำริดมีพระพักตร์กลมพระวรกายอวบอ้วนนะคะพระอุระนูนนะคะพระรัศมีพระรัศมีนะคะมี ต่อมกลมนะคะคล้ายดอกบัวนะคะนิยมสร้างเป็นปางมารวิชัยนะคะ ขัดสมาธิเพชรโดยนิยม สร้างด้วยแก้วหรือหินสีต่างๆนะคะอันนั้นก็เป็นตัวอย่างทางด้านขวามือนะคะงานสถาปัตยกรรมนะคะส่วนใหญ่ทำการก่อสร้างเป็นโบสถ์วิหารโดยสมัยเชียงแสนมีหลังคาที่ลดหลั่นกันมาเป็นชั้นๆนะคะมีพญานาคสิงห์ปูนที่บริเวณเชิงบันไดนะคะก่อสร้าง ก่ออิฐที่ฐานนะคะแล้วตัวอาคารตอนบนโดยสร้างตัวอาคารส่วนบางส่วนเป็นไม้นะคะหน้าบันแบบฝาปะกลมีลวดลายประดับนะคะเช่นโบสถ์วัดพระสิงห์วรมหาวิหารจังหวัดเชียงใหม่นะคะงานจิตรกรรมก็เป็นภาพวาดฝาบนฝาผนังในวิหารวัดภูมินทร์นะคะจังหวัดน่าน ที่แสดงเรื่องราวของความเป็นอยู่และวัฒนธรรมนะคะของผู้คนนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างผลงานด้านจิตรกรรมแล้วก็สถาปัตยกรรมนะคะประติมากรรมนะคะ งานจิตรกรรมนะคะสมัยน่านเนาะเน้นการสร้างการตกแต่งวิหารภาพเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตนะคะแล้วก็ อยู่อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะก็ ทางด้านขวามือนะคะก็เป็นภาพกระซิบรักบรรลือโลกนะคะอยู่ที่จังหวัดน่านนะคะแล้วก็อันนี้เป็นภาพจิตรกรรมนะคะอยู่ที่วัดบวกครกจังหวัดเชียงใหม่นะคะแล้วก็ตรงกลางนะคะเป็นกิจจิตรกรรมลายทองนะคะเป็นศิลปะสมัยล้านนานะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะสถาปัตยกรรมเราก็แบ่งออกเป็นสองแบบนะคะก็หนึ่งก็เป็นแบบล้านนาแล้วก็แบบพม่านะคะล้านนานะคะก็จะเป็นแบบลักษณะนะคะก็เอ่อเป็นชั้นๆนะคะซ้อนๆกันเห็นไหมคะส่วนแบบพม่านะคะก็จะเป็นแบบทรงสูงนะคะเป็นซ้อนๆกันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะมีสองแบบด้วยกันนะคะก็คือแบบล้านนาแล้วก็แบบพม่านะคะ ต่อไปนะคะเจดีย์ทางภาคเหนือนะคะเรียกว่าธาตุนะคะ สร้างเพื่อบรรจุอัฐินะคะแบ่งเป็นสองรูปแบบนะคะ ทรงระฆังแล้วก็ทรงปราสาทนะคะเรามาดูแบบระฆังล้านนามีรูปแบบเด่นชัดตามศิลปะล้านนาคือเป็นฐานสี่เหลี่ยมเพิ่มมุมนะคะเรียกว่านะคะฐานยกเกล็ดนะคะพระธาตุหิริพุนชัยนะคะวัดพระธาตุหิริพุนชัยนะคะอยู่ที่จังหวัดลำพูนนะคะอันที่สองนะคะก็เป็นปราสาทแบบมีเรือนแล้วก็หลังคาซ้อนกันหลายชั้นลดหลั่นกันเป็นเอกลักษณ์อยู่ที่ส่วนกลางของเจดีย์เรียกว่าเรือนธาตุนะคะบางแห่งมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ในคูหาด้วยอันนี้เจดีย์ก็จะเป็นสองแบบนะคะแบบล้านนาแล้วก็แบบปราสาทนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้กิจกรรมทบทวนทราบไหมคะว่าสมัยอยู่ในสมัยใดคะนะคะ ลองตอบดูนะคะ ถ้าตอบได้ก็ทำข้อสอบได้แน่นอนนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ กิจกรรมทบทวนนะคะ อยู่ในศิลปะก่อนประวัติศาสตร์ในสมัยใดคะ นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ถ้าตอบได้ก็สามารถทำข้อสอบได้แน่นอนนะคะ ลองตอบดูนะคะ นะคะ ก็ขอบใจนะคะนักเรียนทุกคนนะคะที่ตั้งใจเรียนนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะของศิลปะสมัยก่อนสุโขทัยนะคะในดินแดนไทยนะคะ ก็แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ